สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้กะ ให้หลานชายเฮ็ดไอ้ ก่ออิฐ อ้อมต้นกุหลาบให้
ประมาณนั้นเอากากันเด้อเอาแทกแทกแทกเอานี่แทกเอามันจังซื่อ
เออ
ปากกาประมาณซ้ำนี่ล่ะเพราะว่ามันอันต้นกุหลาบมันสิแตกมันแตกมันอันออกมามันก็เลยได้เฮ็ดออกกว้าง เอาไม้นี่แทกออกมาออกมาออกมาสิโดด
เฮ็ดตรงๆ บัก มีแตะวันบักพุ่มนี่แล้วสิได้เงินน้ำป่า ที่มันบ่ได้ดอก กินข้าวแล้วเที่ยวก็เก็บความสะอาด จังค่อยสิได้ เออ ค่ะค่ะ แม่ก็สิได้เงินนำแล้วแม่ คุณแม่มันแตกยอดดีดีพุ่นน่ะ แตกยอดแตกหนอดีดี กุหลาบ กุหลาบเหลือง งามงาม
มาฮอดเสานี่ก็ได้พุ่ม
นี่เอาแค่ตรงนี้ว่าเอาแค่
ถ้าแค่ได้ขยายออกมาอีก
ฮะ
แค่ได้ขยายออกมาอีกแค่ประมาณเสานี่โลด
เฮ็ดประมาณเสาโลดบ่
เออใส่เสานี่
เออเสากับเสา
แค่ได้ขยายออกมาอีก
ดอกไม้ข่อยก็พุ่นน่ะงามก็ดอกแม่แต่ละต้นออกดอกเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พุ่นน่ะกุหลาบแดงอ่ะ โอ้ยพุ่นน่ะงามอีหลีเด้
เฮ็ดคู่เสานี่
เออ
คันยามเอาขี้ดินมาถมก็ยกอันนี้ขึ้นก็ได้นี่ ยกแป๊บขึ้น
ยกแป๊บ
ยกแป๊บน้ำขึ้นเอาขี้ดินมาถม ถมบ่ถม
ฮะ
ก็ได้ดอกถมพ่อนี่
ไม่ค่ะมันแดดร้อน
ยกแป๊บขึ้นแป๊บขึ้นเอาขี้ดินถม
กุหลาบ
มาเทเทเทลงหมด
กุหลาบเหลืองข่อยเบิ่งแม่พุ่นน่ะ งามงามเจ้าว่าสะอ่อนบ่พุ่น พุ่นแม่นเบิดเด้พุ่นพุ่น กุหลาบเหลือง อันนี้กุหลาบขาว ซุ่มนี่กุหลาบขาวเด้เที่ยวหอบลูก หอบอันนั้นไปใส่พูนซุ่ม โหม
กวาดมากวาดกวาดเล่นไว้
เนี่ยกลางตรงกลางเลย เออ เอามาตรงกลางเลย
กาดยวดนั่นอยู่ใต้อันนั้นของขึ้น
เอาคือบกลเอาคือเฮ็ดจังซั่น
เอามีเอาไว้ไหน
ใต้ของขึ้นกวาดเอามันอันนั้น
เออ เอาคือกอจังซี่ คือบ่กอให้มันสลับกันลูก กอจังซี่เอาบ่ เออ เออผู้ว่าเพิ่นไอ้พุ่มกออิฐให้ อู้ฮ้อนฮ้อน คือบอกขนมมากั้ง
และอาจารย์นักดนตรีชาวบางแก้วครับ
เอาคันห่มมากั้ง
มีศิลปินมากมายหลายตาหลายตาพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ฝ้ายชบาแก้วนะครับ
ทางนี้แม่ก็ถางหญ้าให้ ถางหญ้าบ้านน้องสาว นี่ บ้านน้องสาวพี่น้อง เฮ็ดทันได้แล้วดอก ถางหญ้าอยู่ วังหันจีกะทำความสะอาดครัวห้องน้ำ ครัว เฮ็ดหัวกะแล้ว แม่กะถางหญ้าให้น้อง ยามน้องมาก็สิได้บ่รก ทำความสะอาดบ้าน พากันทำความสะอาดบ้าน หนูซื้อน้ำโค้กมาไว้หั่น ไปกินน้ำ ซื้อน้ำโค้ก ซื้อน้ำแข็ง ฮ้อนอยู่ เฮ็ดเวียกอยู่อั่นเฮียน ในเฮียนก็ฮ้อนเด้ <laughs> คันเฮ็ดเวียก คำว่าเฮ็ดเวียกเนาะ คำว่าเฮ็ดเวียกมันฮ้อนเบิดละ อยู่ไสก็มีแต่ก้อนอิฐก้อนอันนั้นเนาะแม่เนาะ โอ้ย แก้วผู้ใดเหล่ามาเฮ็ดไว้
งานเขาเฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหล้ว
เออ เฮ็ดหก เฮ็ดแตก เฮ็ดเครือ เฮ็ดอันนี้ของเฮา แม่กับหลานกำลังพากันเฮ็ดอยู่ เฮ็ดซอยกัน สิงามได้ก็งามได้เพราะไอ้ภูมินี่ละนี่ นี่กอนี่ เอ้ย กอตรงอยู่แต่นี่แม่ กอตรงอยู่ตัวนี่ ลูกศิษย์พ่อยมเด้นี่ ลูกศิษย์พ่อยม ลูกศิษย์พ่อยมนะคะ พ่อนิยมนะคะ ลูกศิษย์นะคะ ลูกฮักพ่อยมเด้อนี่ หลานฮักพ่อยมเด้อนี่ หลานฮักพ่อยม เพิ่นเฮ็ดได้คือพ่อยม อย่าลอยเด้อย่อง อย่าลอยเด้อ เห็นว่าเพิ่นลูบเพิ่นปาด ข่อยสิติดลิขสิทธิ์บ่น้อเพลงนี่ มีเสียงเพลงพร้อม ก็ได้สามแถวแล้ว เจ้าขึ้นห้าแถว เจ้าขึ้นห้าแถวนะคะ ก่อตั้งแต่หม่องขอบประตู ตั้งแต่ขอบประตูไป ต้นกุหลาบก็งามงาม ต้นสูงต้นงามแล้วก็เลยสิก่อให้มันไอ้เป็นสัดเป็นส่วนมันจั่งค่อย บ่รกเนาะยามเอาหญ้าเอาหยังมันก็สิเอาง่าย เฮ็ดงานก่อสร้างไป ฟังเพลงไปเด้หลานชายเปิดพี่น้อง ช่างก่ออิฐประจำบ้านนะคะทุกคนช่างก่ออิฐประจำบ้าน เก่งบ่พี่น้องเก่งบ่หลานข่อยเฮ็ดเป็นซุอย่างเด้ อันเดินไฟเดินสายไฟเราก็เดินเป็นเด้หลานชายนี่ บ่อยากคุยเด้พี่น้องหลานชายเก่งอีหลีบ่อยากคุยพุ่นเห็นว่าทุบปกปกปกอยู่พุ่น แม่ก็เก่งพ่อแม่ อันนี้แม่สิปลูกหยังเกาะ
อันนี้สิปลูก พริก
แม่ว่าสิปลูกบักพริก อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ เอาแม่เอาไม้มาเฮ็ดหยัง
ไม่มาเสียบหู
เสียบหูนบ่มีหูบ่ เอาอันนั้นมาตัดเอากรรไกรไหม
ตะไคร้อยู่วางหันอยู่น้ำพะโน
กันเที่ยวเที่ยวกรรไกรมาแน่นลูก นั่นกรรไกรว่างนั่น ข้างล่าง เอากรรไกรตัดหูนี่หน่อยอันนั้นค่อยอันนี้
ถุงขยะซื้อมาเมื่อ งาน ว่ามันถุงใหญ่ถุงแม่ไปซื้อมาพอถุงน้อยๆ
ถุงนี้หน่อยเองว่าเต้
เอามา
เออหั่นล่ะ แม่ได้อันนั้นมาพุ่นอันดำๆอันอิหยังก็เขาเอิ้น
รออย่าง
ล้อยางอันเอามาใส่อันนั้นแหมบ่แม่น
มาใส่เสื้อ
กระถางดอกไม้แม่น โอ้บักม่วงสิได้กินอยู่เด้นี่ นี่ นะพี่น้องบักม่วงสิได้กินอยู่เด้อันนี้บักม่วงอีหยังบุม่วงแก้วบ่แม่
ไปเริ่มฟังผลไง
ม่วงอีหยังบ่
บักม่วงหยังบุ ท่านได้ใหญ่อยู่ เบิ่งแหน่มันเป็นดอกดกดกแต่ว่าหากเวลามันนั่นสิเป็นหมากเบิ่งตายเบิดเลย มันตายเบิด โอ้มื้อนี้คือ ขี้ฟ้างามแท้วะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก แต่ว่าหักแดดแดด สวยแต่ว่าหักแดดแดดฮ้อน อันซุ่มพวกจังสีคือจังเบี้ยผักเบี้ยนั่นเนาะ
เบี้ยหญ้า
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 ฮะสิบ่เหียเบิดบ่เจาะหูใหญ่ปานนั้น เอาหูน้อยๆติล่ะแม่ มาหนูสิตัดให้ พามาเบิ่งบักม่วงพี่น้องดก บักม่วงเนาะต้นนี้ดกดกอย่างนี้มันสิได้เป็นสิได้กินหมากมันอยู่อย่างนี้ บักม่วง พี่น่ะ ซุ่มหน่วยใหญ่อีกนี่ใหญ่ก็ใหญ่บ่หลายดอก ใหญ่ก็โปมืออยู่
เดี๋ยวมันก็แล้วไปสองมือสองปี
เห็นบ่ ฟังนี่ล่ะมันดก ฟังนี่มันสิดกอยู่ แต่ว่าหากะเป็นปีแรกเนาะต้นนี้เนาะพี่น้องต้นนี้สิเป็นปีแรกได้นี่ปีที่แล้วมันบ่เป็น มันก็เลยดกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดกอยู่เนาะ ก็ถือว่าดกอยู่นะคะทุกคนนี่เห็นบ่ สวนดอกไม้ สวนดอกไม้กับบรรยากาศอยู่บ้าน สวนบ้านทงหน้าพี่น้อง บรรยากาศดีสงสัย ฝนสิตกบ่นี่อากาศท้องฟ้าเบิ่ง ครึ้ม แมงวีกะ หลายหลาย แม่สิปลูกอัน บักพริก ให้ใส่ถุงแล้วก็สิปลูกบักพริก ฝนสิตกอีหลีล่ะแม่บักทิวมันซอยเห็นบ่นี่ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยหลานชายซอยแม่เฮ็ดเวียก ฝนสิตกห่ำ โอ้แต่ว่าพุ่นน่ะดกอยู่ได้แม่เนาะต้นนี้เนาะโอ้พุ่นน่ะ
ดกอยู่คันมันหน่วยใหญ่นี่ดก
โอ้ยคือสิกินแซ่บเนาะ
ปานนี้ คันมันหน่วยใหญ่นี่ดกปานนี้
เออคือสิกินแซ่บ พุ่นน่ะบ่อึดเด้พุ่นน่ะอยู่เทิงๆพุ่น เป็นหมากน้อยๆอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เป็นหมากเป็นหน่วย เต็มอยู่ โอ้ยดกอยู่ดอกพี่น้องปีนี้ได้กินหมาก ได้กินบักม่วงอยู่ดอก เนี่ยให้ใส่ปลูกบักพริก
บ่ได้พอหกถุง
บักพริกจักต้นก่อนนี่แม่
พริกหกต้น
บ่ ปลูกคู่กันก็ได้ตัวแม่ ปลูกอันนั้นอีกสองต้นถุงหนึ่งใส่สองต้นยังสิแม่
มันสิได้นั่นอยู่ดอก
เออ ถุงหนึ่งใส่สองต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีหานี่
แม่น ถุงหนึ่งใส่สองต้น
มันมาหอนของคือดีขึ้นแต่อุณหภูมิเอา
เพิ่มที่ดินอีกกันมันสิกระเทิน
พ่อกระเทินบ่เอาหาต้นบ่
เพิ่ม การ
เอาใส่อีก
ได้อีกพอกระถางบ่
ได้อีกอยู่เอาไปใส่อันนั้นให้ข่อยเนี่ยนะต้นนั้นผักหวานข่อยเนี่ย
ได้อีกพอกระถางบ่มาใส่นี่อีกแน่ที่
ใส่ผักหวานให้ป้าน้ำเนี่ย
อันใดอันนี้บอก
ใส่อีกจักกระถางบ่พอ
เออนั่นละใส่นั่นละ เอาข่อยแห้งว่าสิอันเอาใส่ผักหวานข่อยนำเด้อ
เอาพ่อถุงพอดีเลยกอดใส่ กอดใส่พอดีได้6 ถุงพอดี มันเอาอันนี้ไปก่อน น้ำมันสิบ่รั่วไหล
น้ำมันสิบ่รั่วไหล เด้แม่ตอนนี้แม่ปลูกแล้วบัดนี้เด้ ตอนนี้แม่ก็ปลูกแล้วนะคะทุกคน แม่บอกว่าเด็ดยอดมันพร้อมเวลาเขาปลูกนี่
เด็ดยอดให้มันแตกออกเป็นพุ่ม
ให้มันแตกเป็นพุ่มว่าสันแม่ว่าแม่เด็ดยอดมันละ เด็ดยอดมันเด็ดโต๊ะ มันก็สิได้งามคือคนปลูก สวยเหมือนคนปลูกเลย
ต้นเป็นพุ่มต้นหมากดกดก
เป็นพุ่มดกดกออกลูกงาม
ให้เป็นหมากเป็นลูกงามๆลูกดกดก
ๆลูกดกดกเป็นหมากงามๆ ให้เป็นพุ่มใบเขียวๆ เด็ดยอดมัน ฝนสิตกเนาะแม่มื้ออื่นเอาคัก
มันเอา
มันเอามันฮ้อนฝนสิตก คันปลูกแล้วมื้อแลงเดี๋ยวสิหดให้
หดเดี๋ยวนี้เหรอ
หดเดี๋ยวนี้เลยบ่
หดเดี๋ยวนี้แล้วรถปลูกเขาได้หดเดี๋ยวนี้
ปลูกแล้วก็หดเลยแม่นบ่ สมัยตะกี้บ่มีเฮียนบ่มีที อยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด อยากปลูกหยังก็บ่ได้ปลูก บัดพ่อมีทีมีเฮียนโอ้ยยามนั้นก็จม ปลูกหันปลูกนี้ ฮ้อนเอ้าบาดนี้ <laughs> ที่หลายหลาย
มื้อนี้แดดเป็นพิเศษละมื้อนี้
มื้อนี้แดดพิเศษเพราะว่ามื้ออื่นฝนสิตกเป็นบ่
หดได้แล้วบาดนี้
หดได้แล้ว พอมันติดมันอันนี้ก็ค่อยเอาออกแดดเนาะแม่เนาะ
ให้มันติดซะเกินแล้วจึงออกแดดบาดนี้
ออกแดดก็บ่ยากดอกมันแดดพุ่นเอาไว้ปรุงพุ่นก็ได้ยามมันแดดบัดนี้ งามเด้พี่น้องผักแม่
ไปเอาน้ำมาหด
อันนั่นแม่ ต้นบักพริก เบิ่งเดี๋ยวหนูสิไปเอาน้ำมาหดให้ดอก
แล้วสิเอานี่
สวัสดีจ้าเอาแม่ดังไฟมันหนีบ่
ดังไฟมันย่านไฟมันเข้าไปมั่งอยู่ใน
มันย่านไฟมันหนีพุ่นน่ะมันบินอยู่พุ่นน่ะแม่
มันย่านไฟอายมันถือกินอายไฟ
แม่จ๋าทำอะไร
มันได้ยินมันได้กินควันหั่นแหล้ว
ทำอะไร
ปิ้งเห็ดตำแจ่ว
บางหันบินวึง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 เต็มเลย
กู มันต่อยอ่ะ
กลัวมันต่อยอ่ะ นู่นมันอยู่ข้างในนู่นน่ะ
กลัวมันต่อยอ่ะ
โมเมนต์มันได้อันกินหวานอันนี้บ่แม่ กินหวานมักมี่นี่บ่ แม่ย่างเห็ดสิตำแจ่วเห็ดจ้าพี่น้องจ้า ตำแจ่วเห็ดกินแลง
กลัวมันต่อยอ่ะ
กลัวมันต่อย
ไปสู้มันก็ต่อยนั่นล่ะกวนมัน
แม่นมันสิต่อยแล้วน่ะ มันหายเบิดล่ะพี่น้อง
ไปกวนมันมันสิต่อย
น่ะมันอยู่ในนี่ล่ะบ่แม่นอยู่ในอัน
อยู่ในกระคุงุ่มอยู่เท่าใด
บ่ข่อยว่ามันอยู่ในอันถังขาวๆพูนแหม พูนแม่
น่ะถังขาวๆอยู่ในหั่น
ถังขาวๆในพู้นน่ะ มันอยู่แก่พู้นน่ะ คือซั่นอยู่ในตะกร้าบ่กะตะกร้าก็บ่แม่นนะ
บ่มี
มันอยู่ในขี้
มันได้กินควันได้กินไฟมันก็เลยหนี ผึ้ง น่ะมันสิอยู่ในอันนั่นล่ะอันหม้องอันนั้นสีฟ้าๆหั่นแหม
อืม
มันสิอยู่แถวนั้นล่ะ เจ้าก็คือไปตีงมันอยู่มือนั่น มันบินมาละตัวหนึ่ง มันจะมาหาอาศัยเฮ็ดรังอยู่ในนี่ จะมาอาศัยอยู่บ้านฉันไม่ได้นะ เห็นบ่ มันบินหรือว่ามันสิอยู่ใต้นี่ฮึแม่ นี่ใต้อันนี้แม่
เปิดเบิ่งแล้ว
บ่อันนี้ใต้เหล็กนี่แม่
อืม
เปิดเบิ่งแล้วบ่
อืม
แล้วมันสิอยู่ไสวะ มันสิมาอยู่ได้จั่งใด สิมาเฮ็ดรังอยู่นี่บ่ได้เด้อเธอ อันนี้มันบ้านคนเด้อเธอ หรือว่ามันยังบ่ทันได้เฮ็ดรังบ่ มันบินเห็นบ่พี่น้องบินบินบินอยู่
เฮ้ยมองทำก๋วยเตี๋ยว
เจ้าสังเกตบ่ตอนที่เจ้าดังมันหลบอยู่ตรงใด
มันก็บ่จักแล้วจักมันหลบอยู่ไสแล้วมันก็บิน
บ่
มามี
ไป
มองทำก๋วยเตี๋ยว
มันหลบอยู่ไส
มองทำก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ของพ่อจ๋า
ใช่ของพ่อจ๋า
อยากทำอ่ะ เขาเป็น กลัว กลัว กลัวมันต่อย
กลัวอะไร
มันมาแล้ว
กลัวมันต่อย
มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว อันนี้คลิป ต่อมาเด้อพี่น้องคลิปหลังจากที่เฮาไป ไอ้ขุด เฮ็ดอีหยังก่ออัน ก่ออิฐอ้อม กุหลาบ
มามีมันต่อยมามีแล้ว
อันนี้เป็นคลิปใหม่
อยู่ข้างหลัง
ฮะ
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
มามีหันไปอยู่ข้างหลัง
คลิปใหม่เพราะว่ามื้อวานนี่เห็นฟ้ามาลมมานึกว่าแม่นฝนสิตกพี่น้องฟ้าวเก็บกันยึงยางยึงยางเลยบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อวานนี่ มื้อวานนี่บ่ได้ถ่ายคลิปหลังจากที่เฮาอันนี้เนาะโอ๊ยเดี๋ยวก็ตกดอกลูก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อจากกันเมื่อวานเนาะก็เลยมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ซะ ต่อกันให้มันยาว
เห็ดอะไรอ่ะ
เมื่อวานนี่ก็ปลูกดอกไม้เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
แม่เห็ดอะไรอ่ะ
ปลูกต้นโมก
เห็ดฟาง
ต้นโมกก็สดชื่นงามคือหยังนี่
เห็ดฟ้าเหรอ
เห็ดฟาง
เห็ดนางฟ้า
เห็ดฟาง
หดอันกระถางบักพริกนำในเด้อมัน
นางฟ้าล่ะ
หดแล้วมื้อเช้านี่ก็หด
อยู่ห่ม
ไหน
มื้อคืนนี่ก็หด
เห็ดนางฟ้า
มันอยู่ห่มมันน่ะนั่นมันบ่ได้ถือนั่น
มื้อเช้านี่ก็หด หดซุมื้อ รดทุกวัน แต่ว่าอันนี่ละวันเสาร์นี่แหล้วผู้ใดสิหดหดยามมื้อเช้าได้ยามมื้อแลงนี่แหล้ว
หดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็บ่นั่นมันหัวห่มอยู่
มื้อวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าเด้บัดนี้
มื้ออาทิตย์ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็จั่งมาหดนั่นตั่ว
บ่ โอเคได้
มื้อวันอาทิตย์ยามมื้อแลงก็จั่งมาหด
ขอย้านมันเหี่ยวหั้นแหล้วก็สิว่าเราบ่ได้หดยามมื้อเช้าส่วนมากมันหดยามมื้อเช้ามันก็ซื่นฮอดยามมื้อแลงแล้วเด้
อืม
ยามมื้อแลงเราบ่หดก็ได้เพราะว่ามันถูกหมอกอยู่แหมก็สิว่ามื้อถูกอันนั้นอายฝนอายหมอกอยู่
มันอยู่ห่มม่วง
โอ้ยหอมพี่น้อง หอมหอม หอม ปิ้งเห็ดโอ้ยผู้นั้นโอ้ยไอ้หยังเกาะ อิหยังเกาะกิ้งก่า กิ้งก่า กิ้งก่าเปลี่ยนสี
ไหน
มันไปแล้วสิมาไหนอีกอ่ะ ไหน
อุ้ยแม่ผมแมงกะพรุนเนี่ย
อุ้ยแม่โอ้ยผู้นั้นเริ่มมาออกมาอีกแล้วผู้น่ะ เริ่มออกมาอีกแล้วสโน
ผมต้อย
สโนระวังมันจะตอดหนูนะลูกมันเริ่มออกมาอีกแล้วนู่นน่ะ
ขอกันเถอะ
นู่นน่ะมันบินวึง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 อยู่นู่นน่ะ
เงียบ
เงียบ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  ตะวันคือออกเป็นโตสีดำดำฮะแม่
จัก
ผึ่งโตสีดำบ่ ผึ่งอีหยังผึ่งเฮ็ดห้างหวานนี่บ่
ก็สิบ่แม่นบ่
ผึ่งเฮ็ดห้างหวานนี่ว่าติ
เฮ้ย
แต่ว่าหักก็ดีอยู่คันมันเฮ็ดเฮาก็ได้กินน้ำมันแต่ว่าหักมันก็สิอันตรายต่อเฮาเด้นี่
มันต่อย
มันอันตรายต่อเรานะแม่
มันต่อย
มันไม่ใช่ของดีนะ
มันต่อยเราบอก
ใช่
ดูครับ
เห็นไหมนู่นน่ะ มันบินวึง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 อยู่นู่นน่ะ อยู่แถวแถวนั่นล่ะเนาะ มันสิอยู่แถวแถวนั่นล่ะ เห็นบ่มันบิน มันเป็นโตสีดำๆมันบินอยู่ข้างในมันจักมันอยู่ตรงใดของ มันสิเฮ็ดห้างไปบุหรือยังบ่ทันได้เฮ็ดบุเนาะ
มันสิเริ่มมาเฮ็ดทาง
เออ มันสิเริ่มมาเฮ็ดห้างสิเริ่มเฮ็ดหยังบุ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงสิพาไป เบิ่งดอกไม้มื้อแลงจักสิได้ไปเบิ่งบ่คันบ่ได้เบิ่งมื้อแลงก็เป็นมื้ออีกต่อไป คลิปหนึ่งใส่การถ่ายทำ3มื้อ <laughs> คลิปหนึ่งสิใส่การไอ้ถ่ายคลิป3มื้อเด้อพี่น้องเด้อจะเอาไปเบิ่งต้นโมกเพราะว่าอยู่บ้านแม่ก็ซั่วสิกลับบ้านเจ้าของก็ค่ำแล้วพี่น้องก็คือสิมองบ่เห็น ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวพ้อกันพี่น้อง ไปร้อยได้ป่ามาอีกแล้วคุณ ไปร้อยได้ป่ามา ปลาซิว ร้อยได้ปลาซิวปลาซิว
ปลาเขาเจ้าไปยกสะดุ้งตัวนี้
ปลาเข้าเจ้าว่าเข้าเจ้าเป็นหาอันซอนเอาว่าซั่น
อืม
ซอนเอาน้ำห้วยซิมนี่ล่ะ อู้ได้หลายเติบได้อล่ะเนาะแม่40 บาท จะขายกับพ่อนี่เยอะ ข่อยเลือกเอามีตัวน้อยตัวใหญ่พร้อมซุ่มหนึ่งมีแต่ตัวน้อยๆข่อยเลยบ่เอา
ปลาขาว เรียบ นั่น เสียบขี้
เหยียบเสียบขี้มันวะ
อืม
มือต่อมาพี่น้องกะนี่ล่ะท่านได้ปิดคลิปอยู่ ลืมปิดคลิปพี่น้องกะเลยมาถ่าย ปิดคลิปให้เบิ้งพี่น้อง บรรยากาศที่ หลังจากที่เฮาก่ออิฐตรงนี้เนาะ ก่ออิฐตรงนี้ยังบ่ทันได้แล้วดอกจ้ามือนั่นฝนตกห้ำใส่ก่อน มันก็เลยได้ซ้ำนี่ มันยังไม่เสร็จเลยนะคะให้หลานชายเฮ็ดให้ ข้างในก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจีจะเอาเฟืองมาใส่อีก เอาเฟืองมาใส่ให้เยอะๆเลยให้มันเป็น ไอ้นี่เลยเนาะเดี๋ยวสิไปเอาเฟืองมาใส่ เฟืองก็บ่ได้อยู่ไกลดอกพี่น้องนี่ บ้าน อัน ข้างๆบ้านนี่จ้ะนี่ข้างๆบ้านนี่เนาะเพิ่นให้ มาเบิ่งกุหลาบ มันก็รู้สึกว่าสดชื่นอยู่เด้ล่ะเนาะ สดชื่นงามเด้พี่น้อง รู้สึกว่า ปีนี้ดอกไม้ ออกงาม แตกกิ่งแตกหยังงามพี่น้อง สวยฟังพุ่นกะท่านได้เฮ็ดอยู่สิเฮ็ดไปฟังพุ่นน้ำได้พี่น้องจะต่อไปฝั่งนู้นด้วยนะคะแต่ว่าหากมือนั่นฝนรู้สึกว่าฝนมาแต่ว่ามาแป๊บเดียวมันมืดครึ้มมาเนาะจ้าเนาะมันมืดครึ้มมาแป๊บเดียวก็เลยเฮ็ดบ่ ทันได้แล้วก็เลยเฮ็ด ฮอดนี่ ทำได้ถึงนี่นะคะทุกคนนี่เฮ็ดได้ถึงนี่ ดอกไม้ข่อยก็งามงามพี่น้อง ดอกไม้สวยมาก สะอ่อนแต่ดอกไม้นี่แหละ คันหันมาทางพี่ก็สิเป็นพวกต้นสนพี่น้อง ต้นสนต้นโมกนี่เด้ต้นโมกที่ ปลูกไว้ มื้อนั้นพี่น้องที่ปลูกไว้วันที่ ท้องฟ้าครึ้มมาเนาะนี่ต้นโมกพี่น้อง ต้นโมกก็ปลูกเสร็จแล้วก็พุ่นปลูกสองต้นมีอีกต้นหนึ่งอยู่พุ่น ต้นนี้อยู่นี่เนาะต้นละ90 บาทต้นใหญ่ๆเด้พี่น้อง เกือบซ้ำเอิกจีเลย เท่ากับหน้าอกจีเลยนะคะต้นสูง สูงแห้งอยู่ งามอยู่ อันนี้เขา จีไปซื้อมาเนาะจีไปซื้อมาเขาบอกว่าอันเนี้ย จีไปถามเขาเนาะมีต้นคูณสีชมพูไหม จีไปซื้อมาเนี่ยอันเนี้ยคือต้นคูณสีชมพูนะคะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิแมนบ่มันยังไม่ออกดอกนะคะทุกคน ส่วนต้นนี้ เขาบอกว่าต้นคูณสีม่วงนี่แต่มันออกดอกไปแล้วรอบนึงนะคะ ออกดอกไปแล้วรอบนึงมันสิออกอยู่ช่วงนี้ตอนที่มันออกตอนนั้นเนาะ มันออกอยู่ช่วงนี้แหละมาที่นี่มันคือช่อน้อยแท้กะจังว่าอยู่ เฮาต้องผสมน้ำผสมปุ๋ยใส่หยังให้มันอีกแน่บุเฮายังบ่ทันได้ฮู้วิธีเฮ็ดอยู่เนาะ เดี๋ยวจีจะ ทำให้มันเป็นช่อใหญ่ให้ดูเลยตอนนี้กำลังงามแตกใบออกไหมพี่น้องกำลังงาม อันนี้ก็ต้นเอียงกระสเลเตบ่คือต้นเอียงหอมๆหั่นน่ะพี่น้อง บ่รู้คือกันเนาะ ยามมื้อเช้าจีก็พามาเบิ่งนี่ล่ะ รอบๆสวนนะคะบรรยากาศหน้าบ้านจีก็ประมาณนี้นี่ คันท้ายด้านนี้ก็สิเห็นเป็นต้นสนเลี่ยงกันต้นสนต้นโมกต้นสนต้นโมกต้นสนต้นสนเนาะเลี่ยงไปเนาะแล้วก็จะมีต้น มะยมด้วยนะคะต้นมะยมแล้วก็ ต้น เงาะเนาะ ก็สิปลูกประมาณนี้พี่น้องก็จะพอละล่ะ ปลูกพอแล้วนะคะช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ จีจะไม่ปลูกอีกแล้วตรงนี้จีก็เอาไว้เป็นทางเข้ารถ เอาไว้รถเขาย่ามมีอีหยังบัดเทียได้มาต่อเติมตรงนี้เนาะ อันนี้ ก็ต้นโมกนี่ ต้นโมก ซื้อมาแตะดนแล้ว ซื้อมาแตะดนแล้วบัดที่นี่ อันตัดหญ้ามันไปเลยลงบ่เห็นไปตัดมันตายเกือบตายแต่ว่าบ่ตาย นะสันก็ต้นใหญ่แล้วพุ่นนะ ไม่งั้นก็ต้นใหญ่แล้วนะคะพวกนี้ก็สิเป็นต้นเอียงบุเขาเจ้าเอิ้น นี่ ประมาณนี้นะคะนี่เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้คือกัน สวนดอกไม้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็สิเป็นจีเรียกว่าต้นดอกกระดาษนะคะอุ้ยกุหลาบออกดอกแล้ว กุหลาบออกดอกอีกแล้ว กุหลาบ อันนี้แดงชมพูได้นี่พี่น้อง มันเริ่มต้นใหญ่อีกแล้วจีจะ ยับมันอยู่ จีสิยับมันมาไว้ข้างนอกหมู่อยู่อันนี้ มัน ห่มแล้วว่าที่นี่ย่านมันบ่งาม ย่านบ่งาม ซุปนี่ก็เพึ่งหดมัน เพึ่งรดน้ำนะคะ ทุกคน ดอกงามๆเลย พี่น้องดอกไม้พามาชมสวนชม ดอกไม้ สวยบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่บรรยากาศท้องฟ้า ก็บ่ค่อยแดดมื้อนี้บ่แดดปานใด ไม่มีแดดนะคะ ทุกคนอากาศดีอะ คลิปนี้จีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้ะว้ายตัวอะไร จีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นี่บรรยากาศพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ ดอกกุหลาบ